สวัสดีค่ะสาวๆ Woman ไทยวันนี้นะคะคิตตี้จะมาแนะนำทรงผมทรงดังเงาะหรือว่าจุกสองข้างนั่นเองนะคะ เพื่อต้อนรับงานตรุษจีนที่จะถึงในเร็วๆนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มีตัวนี้ ที่ทำผมให้มันหยิกๆนะคะ เพื่อเพิ่ม texture ให้กับผมนะคะ แล้วก็พินมีหลายแบบ ตัวนี้1ตัว แบบนี้ อุ้ย <laughs> แบบนี้นะคะ ตัวที่2 อันนี้แบบบางหน่อย นี่นะคะ แล้วก็มีอันเล็ก แต่อันเล็กบางทีอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็หนังยางรัดผม2อัน จริงๆแล้วมีปันจี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา เพราะว่ารู้ว่าที่ไทยไม่มีขายเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้าย ตะเกียบ เสียบผม โอเคค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะ หนีบผม ไม่ได้หนีบให้ตรงๆนะคะ หนีบให้เพิ่มให้ผมมัน ดูเยอะ เพราะว่า คิตตี้ผม เส้นเล็กแล้วก็ผมบางนะคะ ฉะนั้นเวลาทำจุกบันมันจะดูไม่สวยถ้าผมไม่เยอะเนาะ โอเค หลังจากหนีบผมเสร็จแล้วนะคะ เราจะ มาแบ่งผม ให้เป็น แบ่ง กลางนะคะ center parting แสกผมเป็นแสกกลางนะคะ ต้องแสกให้ดูกลางตรงกลางเลยนะคะ จะได้ แสกให้เนียน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เนียนไหมเอ่ย โอเค นี่แสกให้ตรงเป๊ะเลยนะคะ ใช้ความรู้สึก <laughs> แสกไปด้านหลัง นี่นะคะ หลังจากได้2ด้านแล้ว เก็บผมไว้ด้านหนึ่งก่อน ปกติชอบทำด้านนั้นก่อน ทำด้านนี้ก่อนดีกว่า ทำด้านที่ทำปกติก่อนนะคะ นี่ที่บอกบันจี้อ่ะให้ดูดีกว่า นี่นะคะคือบันจี้เป็นแบบนี้ มันจะมีเหมือนตะขอสองข้าง เนาะ หรือว่าจะใช้ให้ดูดี ใช้ดูแทนหนังยางดีไหม ว่าถ้าสำหรับคนผมยาวมากๆอ่ะมันจะใช้ดีมาก เดี๋ยวใช้ให้ดูดีกว่า รู้สึกว่าแสกผม ไม่ตรงเท่าไหร่ โอเค ตรงแล้ว แอบเรื่องเยอะนะคะ เรื่องการ ทำผมให้มันตรงเป๊ะ หลังจากได้แสกข้างแสกกลางเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็มาหวีผม ใครชอบแบบยุ่งๆ ก็ไม่ต้องหวีให้มันเรียบบ้าง หรือว่าหวีให้มันเรียบก่อน แล้วก็ดึงออกมาทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่ เราเลย นี่ จะใช้ปันจี้ให้ดูนะคะ เสร็จแล้ว ก็ตัวนี้นะคะตะขอเกี่ยว ผม แล้วก็หมุนผม หมุน ไม่ได้หมุนผม หมุนบันจี้นะคะ เกี่ยวไป แล้วก็มันจะมีตะขออีกฝั่งใช่ไหมคะ เกี่ยวที่ผมอีกหนึ่งที แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมาก ทำข้างหนึ่งเหมือนกัน โอเค หลังจากที่เราได้ผมแกะมาสองข้างแล้วนะคะ เราจะยีผมนิดนึง ยีผมก่อนเลย เพื่อให้มัน ฟูเพิ่ม แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่อยากได้ฟูมากนะคะ ก็ ไม่ต้องยีก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาหมุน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  นี่นะคะ ม้วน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  เห็นไหมเอ่ย ม้วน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  แล้วก็เก็บปลายนิดนึงนะคะ ม้วนม้วนเก็บปลาย แล้วก็เอากิ๊บตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ ติดลงไปนะคะ ติดแบบซ่อนกิ๊บ เห็นไหมคะ ตัวเดียวก็อยู่แล้วเนาะ แล้วเราคราวนี้เรามาจัดทรง นิดนึง จัดทรง ถ้าอยากให้มันอยู่เพิ่มขึ้น ใช้ตัวนี้ค่ะ เบาซี่ เบาซี่ เห็นไหมคะว่ามันจะแน่นขึ้น เราสามารถปรับได้ ปิดไปปิดมาเอาที่เราชอบเลยนะคะ จัดตามใจที่เราชอบเลยว่าเราจะอยากได้แบบไหน คิตตี้อยากให้ผมเห็นผมสีเข้มๆมากกว่า ก็จัดมานะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเราได้แล้ว แล้วเราหลังจากนั้นนะคะ เห็นไหมแน่นมาก ไม่หยุดไม่ขยับด้วย เอาตะเกียบเสียบ เห็นไหมนะ ทาดา เป็นอาหมวย เป็นอาหมวยเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆวุ้นแม่น้ำไทยทรงผมต้อนรับตรุษจีนที่คิตตี้นำมาฝากในวันนี้ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย